คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับนะเดิน bet แล้วก็สูตรนะครับของค่าย พี จี นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมฝากกดไลค์ก่อนนะครับผมก็จะบอกว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าสมมุติว่าสูตรติดนะครับมันก็จะแตกเลยนะก็ ต้องเข้าใจด้วยนะครับคำว่าสูตรติดนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ไม่ได้แตกตลอดนะครับอ่ะโอเคนะแต่ถ้าแตกตลอดเว็บเป็นคนเจ๊งไปแล้วนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผมไม่ขอพูดเยอะนะครับใครที่รับชมอยู่อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย ก็เทคนิคนี้นะครับผมบอกก่อนว่าซื้อได้ทุกเกมของค่าย พี จี ย้ำนะครับได้ทุกเกมของค่าย พี จี นะครับ เฉพาะเกมที่ซื้อฟรีสปินได้นะอ่ะมาก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็จะกดให้มันว่าวติดๆกันสามรอบนะครับนะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนะครับนะให้มันว่าวสามสามรอบติดต่อกันนะครับเราก็จะซื้อทันทีเลยนะ แล้วก็สมมุติว่าเรากด bet สามสิบนะถ้าเราไปซื้อ bet ห้าสิบคือไม่ได้นะ กด bet ไหนนะครับซื้อ bet นั้น โอเคไหมสมมุติว่ากด bet ห้าสิบนะครับมันต้องซื้อ bet ห้าสิบเออ มาวันนี้ผมก็จะไป bet ห้าสิบแล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึงแม่งคลิปมันหลุด อ่าหนึ่งนะครับผมอัดไปแล้วเมื่อกี้นะโอ้โหคลิปมันหลุดทุกคนโอ้โหหัวจะปวด เอามาถึงก็เบ้าสามรอบเลยนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าสูตรมันจะติดหรือเปล่านะถ้าติดแม่งมันแตกเลยมาดูกัน ซื้อไปเลย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมบอกก่อนนะถ้าสูตรมันติดมันแตกเลยนะถ้ามันไม่ติดมันก็ไม่แตกนะครับนะประมาณนี้ ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับเออใครที่ชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์นะครับนะช่องผมไม่ขออะไรเยอะขอให้กดไลค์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 นะครับผม <coughs> ไม่พูดเยอะนะ แล้วก็ช่องผมนะครับไม่ได้มีแต่คลิปได้คลิปเสียผมก็มีแต่ผมไม่ค่อยลงคลิปเสียนะผมไม่ลงเลยแหละคลิปเสียนะ น้อยนะครับที่ผมจะลงคลิปเสียนะครับ เพราะว่าผมก็พากย์สดๆทุกคลิปนะอัดสดทุกคลิปนะครับคลิปไหนได้ผมก็เก็บไว้แล้วก็ลงนะครับ คลิปไหนไม่ได้ผมก็ลบทิ้งประมาณนี้นะผมก็เลยเจ็บคอบ่อยนะครับเพราะว่าผมพากย์สดทุกคลิปนะครับย้ำตรงนี้นะคลิปได้ก็มีคลิปเสียก็มีปกตินะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ใครที่เล่นอยู่แล้วก็เป็นแนวทางได้นะหรือดูเพื่อเพลินๆก็ได้ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่นะ มันอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะ ยูทก็มีผลนะครับผมกล้าพูดเลยนะเวลามีผลยูทมีผลนะครับ เวลานี่ก็สำคัญมากเลยนะ แต่ก็บางทีมันถ้ามันแตกเยอะๆมันก็มาซ้ำมันก็อาจจะดูดกลับอะไรอย่างนี้แหละนะครับ มันไม่มีหรอกนะครับที่แตกว่าติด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 ทุกวันไม่มีแน่นอนนะครับนะ ถ้าใครที่กำลัง หาที่มั่นใจอะไรอย่างนี้ก็ไปดูใต้ปักหมุดนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ ผมถอนได้จริง อ่ะโอเค เล่นเล่นได้ต้องได้ถอนนะครับผมวัยรุ่นนะฝากไว้คลิปบางทีก็มีคนทักเป็นเพจผมมาบ่อยนะว่างั้นผมโดน ถอนไม่ได้งูอย่างนี้อย่างนั้น เราก็ถามว่าพี่ไปเล่นที่ไหนมา แม่งบอกไม่รู้อะไรของแม่งโอ้โหจะปวดไม่เกี่ยวเลย คุณไปหาสรรหาเล่นเอาเองนะครับ ก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะโอเค ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะ ขออภัยแม่งหน้าจอดับ <laughs> โอ้โหลืมกดหน้าจอแม่งดับเฉย โอ้โหดูตัวคูณนะครับมาอย่างเยอะนะทุกคนนะเกือบเต็มหน้าจอแล้วนะ ผมบอกแล้วนะครับถ้าสูตรติดยังไงมันก็แตกนะ <coughs> แต่ต้องการสีแดงมากกว่านะตัวสีแดงนะ ถ้าตัวสีแดงมันก็จะดูดมารวมกันเลยนะเออแจ๋วดีเหมือนกัน <laughs> ต้องการสีแดงอ่ะเออ แม่งจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะโอเคนะครับถ้าสีแดงมานี่แม่งบันเทิงเลยจริงๆ ผมต้องการมากๆมากมายเลยครับสำหรับสีแดงนะวัยรุ่น <laughs> ไอ้แดงมันเป็นนักโซ่นะครับนะเอาเรื่องผมเจ็บคอมากเลยทุกคนนะก็โอ้โหประมาณนี้นะ ถ้าสูตรติดมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะทุกคนดูนะเออมันจะไม่เหมือนปกตินะ แต่ย้ำก่อนนะไม่ได้แตกตลอดนะมันอยู่ที่เวลาด้วยนะปัจจัยหลักนะเวลาเลยนะยุก็มีส่วน อันนี้ความคิดผมนะเออ ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมแล้วกัน <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับนะเต็มข้อเหมือนกันเด้อวัยรุ่นเด้อ เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ <laughs> มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเท่าไหร่นะ ถึงสองร้อยไหมเนี่ยไม่น่าถึงเกือบเอ้ยสองร้อยโอเค ก็ได้อยู่นะทุกคนนะสองร้อยนะครับผมวัยรุ่น อ่ะเต็มกระมังนะครับผมหนึ่งหมื่น <laughs> ซื้อไปสามพันกว่านะครับ ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็ประมาณนี้นะเออก็อาจจะฟุกก็เป็นไปได้นะเออประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคออย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปซื้อสูตรนี้ให้ดูอีกรอบนึงเออบ๊ายบายครับผม